วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร อำเภอเมืองเชียงใหม่ ยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวจีนมักนิยมเดินทางมาชื่นชมสถาปัตยกรรมแบบล้านนา และกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปัจจุบันจังหวัดเชียงใหม่เริ่มมีนักท่องเที่ยวจีนกลับมาเที่ยวอีกครั้ง หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ดีขึ้น ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวเริ่มฟื้นตัวขึ้น แต่ปัจจุบันพฤติกรรมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเริ่มเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางเที่ยวกันเป็นครอบครัวและกลุ่มเล็กๆเพิ่มมากขึ้น ทำให้ชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่และทุกพื้นที่ของประเทศไทยเล็งเห็นโอกาส จึงใช้ความชำนาญที่สามารถสื่อสารและเข้าถึงช่องทางการตลาดออนไลน์ของนักท่องเที่ยวต่างชาติ จึงเสนอตัวให้บริการนำเที่ยวแพ็กเกจราคาถูกให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ แบบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้ผู้ประกอบการมัคคุเทศก์และบริษัททัวร์คนไทยถูกแย่งลูกค้า
เคยเจอแม้กระทั่งหนึ่งหนึ่งรายคือซื้อรถตู้เอง แล้วจ้างคนไทยขับรถ ที่พอคุยสื่อสารภาษาอังกฤษรู้เรื่อง แล้วเจ้าของรถเนี่ยค่ะก็เป็นคนพานักท่องเที่ยวเที่ยว อย่างเงี้ยเคยเจอกรณีแบบนี้เดี๋ยวนี้การเที่ยววิธีวิถีการเที่ยวของของนักท่องเที่ยวมันหลากหลายมากขึ้น มาเป็นกลุ่ม บางคนมาก็เช่ารถขับเอง
เวียดนามก็อย่างว่านะครับ
ประธานชมรมมัคคุเทศก์รักล้านนากล่าวเพิ่มเติมว่าป
ถ้าเราจะเป็นช่องทางที่จะนำนักท่องเที่ยวชาตินั้น
ัญหาไกด์เถื่อนเหล่านี้ ส่วนใหญ่ จะเป็นผู้พำนักระยะยาวในพื้นที่มานาน
เข้ามาในเมือง
ดังนั้นหน่วยงานภาครัฐควรแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจัง เพื่อให้การท่องเที่ยวของเชียงใหม่ ภาคเหนือและประเทศไทยกลับมาเติบโตอย่างเข้มแข็งอย่างมั่นคง ทำให้ภาครัฐสามารถจัดเก็บภาษีมาพัฒนาบ้านเมืองประเทศชาติได้
ค่าบริการนำเที่ยวก็จะถูกกว่าบริษัททัวร์ของคนไทย ซึ่งบริษัททัวร์ของคนไทย แพงกว่าเขาเพราะว่าต้องเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย แต่คนต่างชาติที่มาให้บริการนำเที่ยวแล้วก็เป็นไกด์เถื่อนเนี่ยเขาไม่ต้องเสียภาษี นะเก็บค่านำเที่ยวโดยผ่านช่องทางของประเทศเขาเลยยกตัวอย่างของจีนเนี่ย นะครับเราก็ไม่สามารถตรวจสอบได้เลยแม้แต่แบงก์ชาติเรายังไม่รู้เลยว่าเงินเข้าออกยังไงเพราะเราก็จะเห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าผู้ประกอบการนอกจากบริษัททัวร์แล้วนอกจากมัคคุเทศก์แล้วแม้แต่โรงแรมก็ได้รับผลกระทบ
ข้อมูลจากสมาคมมัคคุเทศก์เชียงใหม่ระบุว่า ปัจจุบันไม่เพียงแต่พบไกด์จีนเถื่อนเท่านั้น เริ่มมีไกด์เถื่อนสัญชาติเกาหลีและเวียดนามเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยเช่นกัน ทำให้ส่งผลกระทบต่อกลุ่มมัคคุเทศก์ภาคเหนือกว่า เจ็ดพัน คนและภาคการท่องเที่ยว หากปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไข ปัดเสรีรักษ์ ไทย พี บี เอส รายงาน